เห็นบรรยากาศนี้ไหมครับ นี่เป็นบรรยากาศของวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป Shutdown and Travel นะครับ โอ้อะไรอะเนี่ย อันนี้มือเพื่อนผมนะนี่ นี่
มือถือจะได้
ไม่ต้องลดมือถือ ไม่ต้องลดมือถือกูครับ
เมื่อกี้ ยังไม่ครบพิธี
อ๋อ
รูปหน้าด้วยรูปหน้าด้วย
ลูกโอ้
รูปหน้ารูปคอรูปอะไร
โอ้ เออพอแล้ว อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัด น่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยครับ ไป ไป
กูไม่แปะนี่ของไอ้เต๋า เดี๋ยวไอ้เต๋ามันจะแปะ เต๋ามันถ่าย
เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใจเย็น นี่นะครับ นี่เป็น ผมจะข้ามถนนไปแล้ว อันนี้เป็นถนนประเทศ อะไรครับ
ประเทศนอร์เวย์
ประเทศนอร์เวย์นะ
ครับนอร์เวย์
เป็นครั้งแรกที่ข้ามถนนโดยไม่ต้อง รอตำรวจนะครับเราไม่ได้ทางม้าลายด้วยนะครับ
เออยี่ดิติดเสื้ออย่างงี้มันหน่อย
กันน้ำภาษากันน้ำว่างั้น
ไม่ไงกัน
จริงเหรอ
เฮ้ย
อันนี้กันน้ำจริงเหรอ
ไม่กัน
แล้วมึงไม่กลัวเปียกแล้วไง
เดี๋ยวก็เก็บ กูกลัวเนี่ย นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศสงกรานต์
ใช้แบบไม่โอเคนี่แหละ มึงจะมันเงียบจังวะต้นเสียดิ
เย้ในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้แล้วปะเที่ยวดีกว่า
มึงถ่ายไอ้เหี้ยมึงจะแดกจังวะ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีกล้องหน่อยครับสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับนี่เพื่อน นี่เพื่อนผมเองนะครับ อันนี้เคยเล่นเกมด้วยกัน อันนี้เคย cast เกมด้วยกัน นี่นะครับ เคย cast อะไรล่ะ เอ๊ะเอามาแป๊บนึง หันหลังมาด้วย นี่นะครับก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ channel เราอยู่ไปด้วยราบรื่นด้วยดีนะครับ ฮึด ขอบคุณครับผม